สวัสดีครับ นี่คือ อี พี ที่สองนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการบริหารตนเองเพื่อสร้างผลลัพธ์แบบหัวหน้างาน ในทั้งหมดนี้นะฮะก็เรากำลังพูดถึงการเป็น High Performing Manager เนอะหัวหน้างานที่สามารถสร้างผลลัพธ์ได้อย่างประสบความสำเร็จ นี่คือ อี พี ที่สองนะครับที่เราจะมาโฟกัสเกี่ยวกับการ manage ตัวเองนะฮะเพราะว่าก่อนที่คุณจะไป manage คนอื่นได้ คนแรกที่คุณควรจะ manage ได้คือตัวคุณเองครับ ก่อนที่เราจะเริ่มใน อี พี นี้ผมก็อาจจะขออนุญาตนะครับที่จะแนะนำตัวนะครับผมกันกันศรีธันดรนะครับผมก็เป็น โอ ดี เอช อาร์ ดี แล้วก็ แอล แอนด์ ดี Specialist นะครับทำงานอยู่ในแวดวงการพัฒนาบุคลากรพัฒนาองค์กรมากว่า สิบสอง ปีแล้วทั้งองค์กรไทยในระดับมหาชน องค์กรทางการศึกษา แล้วก็องค์กรในระดับนานาชาตินะครับผมเป็นทั้ง Career Coach โค้ชผู้บริหารนะครับแล้วก็โค้ชเรื่องของ การทำงานนะครับก็ทุกเรื่องที่ เกี่ยวข้องกับการพัฒนานะครับก็เป็นโค้ชที่ Certify ด้วยรวมทั้งเป็น Action Learning Coach เป็นทีม Psychological Safety Certify นะครับผมและที่สำคัญเลยก็คือในวันนี้นะครับผมนำเนื้อหาทั้งหมดเนาะมาจากแหล่งอ้างอิงนะครับ Harvard Business Review บ้างผลวิจัย McKinsey บ้างและอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับเนื้อหาหลักๆมาจากทฤษฎีแล้วก็หลักการนะครับผมรวมทั้งประสบการณ์ส่วนตัวเสริมเข้าไปอีกนิดหนึ่งนะฮะ แล้วก็สุดท้ายนะครับคือก่อนที่คุณจะมาทำความเข้าใจเรื่องของการ managing yourself เนอะในฐานะบทบาทหัวหน้างานนะครับหลักสูตร High Performing Manager นะครับจริงๆแล้วเรามีทั้งหมดถึงกับ ห้า อี พี ด้วยกันนะครับใน อี พี ก่อนหน้านี้ก็จะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับทัศนคติที่จำเป็นต่อหัวหน้างานนะครับคือ develop a leader mindset เนอะบทนี้นะครับเรื่องของ managing self performance as a manager นะครับมา manage ตัวเองกันต้องทำอย่างไรนะครับ manage ตัวเองเพื่อให้ได้ผลลัพธ์และก็จะมีอีกถึงสาม อี พี นะครับก็อยากให้ทุกท่านติดตามกันไปให้ครบนะครับผม ใน อี พี นี้นะฮะจะพูดถึงสาระสำคัญอะไรบ้างนะครับผมก็แน่นอนครับเรื่องของการสร้างอิทธิพลต่อผู้อื่นคำนี้ฟังดูภาษาไทยอาจจะดูรุนแรงไปนิดนึงนะฮะแต่ว่าอยากให้ลองค่อยๆฟังกันไปดูนะครับว่ามันหมายถึงอะไรเนาะ แล้วก็เรื่องของการสื่อสารนะครับแบบมีประสิทธิภาพสไตล์หัวหน้างานการเป็นหัวหน้างานนะครับหลักใหญ่ใจความสาระสำคัญเลยครับคือการสื่อสารครับคุณจะต้องสื่อสารยังไงนะครับเราก็จะมี checklist แล้วก็มี how to ต่างๆทั้งการพูดการแสดงออกเนี้ยที่จะมาแนะนำทุกท่าน แล้วก็สไตล์บุคลิกภาพนะครับ แบบไหนมีสไตล์แบบใดบ้างนะครับผมแล้วในแต่ละสไตล์นั้นจะส่งผลกระทบต่อการเป็นหัวหน้างานอย่างไรนะครับ นี่คือสิ่งที่เราจะพูดคุยกันด้วย รวมทั้งสุดท้ายเรื่องของการจัดการตนเองนะครับ ให้มีประสิทธิภาพแบบหัวหน้างาน การ manage ตัวเองเหมาะกับใครเนอะแน่นอนคนที่น่าจะเข้ามาเรียนรู้หลักๆเลย คือคนที่เป็นหัวหน้างานนะครับผมไม่ว่าคุณจะเป็นหัวหน้างานมือใหม่ หรือว่าเริ่มเป็นหัวหน้างานมาหลากหลายปีแล้วนะครับ แต่บางทีคุณอาจจะยังหาวิธีการที่จัดการตัวเองได้ไม่มีประสิทธิภาพมากนัก ผมก็อยากจะเชิญชวนให้ลองมาฟัง อี พี นี้ดูนะครับผมทั้งทาง เอช อาร์ เองที่พยายามจะหาหลักสูตรพัฒนาผู้บริหารคุณก็มาฟังได้ รวมทั้งบุคลากรที่เป็นระดับพนักงานที่คุณไม่ได้มีลูกน้องนะคุณก็มาฟังเทคนิคต่างๆในการจัดการตัวเองได้เช่นเดียวกันนะครับ เพื่อให้องค์กรของคุณเห็นว่าคุณก็พัฒนาตนเอง แล้วก็สามารถสร้าง productivity ให้กับตัวเองได้เป็นอย่างดีนะเผื่อวันใดวันหนึ่งคุณอาจจะได้โปรโมทมาเป็นหัวหน้าก็ได้นะครับงั้นเดี๋ยวเราจะเข้าไปฟังเรื่องของการ managing self performance as a manager กันนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามกันใน chapter ต่อไปได้เลยครับ